มื้อนี้เอาวิธีการเฮ็ดเห็ดเฟืองง่ายๆ มาฝากนะคะพี่น้อง อันนี้เป็นเชื้อเห็ดเฟืองนะคะ เฮาก็เอาเชื้อเห็ดเฟืองที่มันเป็นก้อนนะคะ เอามาขยำขยำแบบนี้นะคะพี่น้อง ที่แม่ต่ายใส่ลงไปก็คือแป้งข้าวเจ้านะคะ เป็นการขยายเชื้อเห็ดเฟืองนะคะ เฮาสามารถใส่แป้งข้าวเจ้า แป้งข้าวเหนียว แล้วก็แป้งสาลีนะคะ อัตราส่วนที่ใส่นะคะ ก้อนเห็ดก้อนหนึ่งนะคะ ใส่แป้ง 1 ช้อนโต๊ะนะคะ อันนี้แม่ต่ายก็กะๆ เอานะคะ ต่อไปนะคะ เป็นอาหารเสริมของเห็ดเฟืองนะคะ ก็คือผักตบชวานั่นเองนะคะ เอาเบิดฮาก เอาเบิดแบบนี้เลยนะคะ อย่างที่พี่น้องเห็นตามภาพเลยนะคะ เฮาเอาทุกส่วนนะคะ นี่ล่ะ เฮาก็หั่นให้มันเป็นชิ้นน้อยๆ ลงนะคะ ผักตบชวานะคะ เฮาจะใส่ก็ได้ บ่ใส่ก็ได้นะ แต่ว่าคันเฮาใส่มันก็จะเป็นอาหารเสริม เฮ็ดให้ดอกสมบูรณ์ เฮ็ดให้การมีดอกของเห็ดน่ะ มันเกิดขึ้นได้หลายขึ้นนะคะ เฮ็ดให้ดอกของเห็ดเฟืองเกิดได้หลายขึ้น ใหญ่ขึ้น อุดมสมบูรณ์ขึ้นนะคะ สิใส่บ่ใส่ก็ได้นะคะ คันผู้ใดบ่มีก็บ่ต้องใส่ก็ได้นะคะ เตรียมเชื้อแล้ว เตรียมอาหารเสริมแล้วนะคะ ต่อไปก็มาเตรียมเฟืองนะคะ เฟืองเฮาอัดเป็นก้อนไว้แล้วนะคะ แล้วก็เอาไปแช่น้ำไว้คืนหนึ่งนะคะ พี่น้อง แล้วเฮาก็เอามาวางแบบนี้นะคะ เฮ็ดเป็นชั้นๆ นะคะ ชั้นแรกก็คือเฟือง แล้วก็ใส่ผักตบชวา แล้วก็โรยเชื้อเห็ดนะคะ ลักษณะการโรยนะคะ ลักษณะการวางผักตบก็จะวางประมาณนี้นะคะ พี่น้อง วางแต่ริมๆ มันนะคะ เพราะว่าชั้นทางล่างเนี่ย จะเฮ็ดให้มันออกด้านข้างนะคะ เฮาก็จะวางเอาแต่ข้างๆ นะคะ เฮ็ดให้เชื้อเห็ดน่ะ ออกข้างๆ นะคะ เฮ็ดแบบเดียวกันนะคะ ไปหลายๆ ชั้นเลยนะคะ จนกว่าชั้นสุดท้ายนะคะ เฮาถึงจะวางแบบนี้นะคะ วางผักตบให้เต็มเลยนะคะ แล้วก็โรยเชื้อเห็ดนะคะ ตัวนี้เวลาเห็ดออกมา มันก็จะออกอยู่ข้างบนนะคะ มันจะมีด้านข้างนำนะคะ แล้วก็จะมีข้างบนนำนะคะ การออกดอกของเห็ดนะคะ นี่คือชั้นสุดท้ายแล้วนะคะ ชั้น 1 ชั้น 2 ชั้น 3 ชั้น 4 นะคะ หรือว่าไผสิเฮ็ดจักชั้นก็ได้ ก็เฮ็ดเฟือง ผักตบ แล้วก็เชื้อเห็ด เฟือง ผักตบ เชื้อเห็ด จั่งซี้นะคะ อันนี้ชั้นสุดท้ายแล้วนะคะ พอเฮาใส่ทุกอย่างครบแล้ว เฮาก็ปกหน้าเพิ่นด้วยเฟืองนะคะ บางๆ ก็พอนะคะ บ่ต้องปกหนานะคะ แค่นี้ก็แล้วแล้วนะคะพี่น้อง เดี๋ยวมาลุ้นกันอีกเทื่อหนึ่งว่ามันสิออกดอกบ่นะคะ